ภาคการบินพลเรือนของจีนนั้นฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดนะคะ อย่างช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้นมีจำนวนเที่ยวบินถึง ห้าสิบ ล้านเที่ยวบินค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบตัวเลขเป็นรายปี China Media Group รายงานนะคะว่าสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศจีนได้มีการเผยว่าภาคการบินพลเรือนของจีนนั้นฟื้นตัวต่อเนื่องเดือนมกราคมที่ผ่านมาภาคการบินพลเรือนของจีนรองรับการเดินทางผู้โดยสารจำนวนกว่า ห้าสิบสี่จุดสอง ล้านเที่ยวบินเพิ่มขึ้น สี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีและเพิ่มขึ้นมา สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านี้แต่ระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของระดับก่อนที่จะเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลาเดียวกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ตัวเลขดังกล่าวนั้นแสดงถึงสัญญาณการฟื้นตัวต่อเนื่องของภาคการบินพลเรือนจีน ซึ่งช่วงสิ้นเดือนมกราคมนะคะ ก็ยังประจวบกับการเริ่มต้นเดินทางช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ยาวนาน สี่สิบ วันด้วย มีการเดินทางของผู้โดยสารในช่วง หก วันแรกของช่วงนั้น สิบเอ็ดจุดห้าเก้า ล้านเที่ยว หรือเฉลี่ยตกวันละ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่น เที่ยว ขณะที่สายการบินขนาดใหญ่ของจีนไม่ว่าจะเป็น Air China China Southern Airlines แล้วก็ China Eastern Airlines ก็มีปริมาณผู้โดยสารและอัตราการครองที่นั่งเพิ่มขึ้นในเดือนดังกล่าวเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้จีนได้ปรับนโยบายการบริหารจัดการคนเข้าเมืองให้เหมาะสม ปรับปรุงมาตรการการเดินทางเข้าออกต่อเนื่อง ส่งผลให้มีจำนวนผู้เดินทางชาวต่างชาติเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อย่างเดือนมกราคมจำนวนผู้โดยสารระหว่างประเทศทั้งหมดรวมกันของสายการบินขนาดใหญ่ หก แห่งของจีน ทะลุไปที่ สี่ล้านหนึ่งแสนคนเลยทีเดียวค่ะ